บินหายไปครับ ไอ้สองคนมองเห็นครับ
นางพญาหงส์ทอง
เฮ้ยพงท่าน ท่านพิเศษพงท่าน พงพยาค่ะ
โอ้
ตื่นก่อนพี่ค่ะ
พง
เสด็จพ่อ
พง
เสด็จพ่อเป็นไงบ้างไหมคะ
พงท่านพระพยาตอนนี้นางพญาหงส์ทองมาหาพงท่าน
เสด็จพ่อ
นี่นี่นี่ผ้าของนางพญาหงส์ทอง
นางพญาหงส์ทองมาพี่ค่ะ
ฮะ ฮะ
รู้ความจริงครับ
จุฑาวดี เอามาหาข้า จุฑาวดี
ถึงกับต้องรังน้ำตาครับ
นางพญาหงส์ทองมีจริงเว้ยเฮ้ย
จุฑาวดี จุฑาวดี ดูเราเวลาเสด้วยจุฑาวดี
เดี๋ยว
จุฑาวดี
อย่าไปพี่ค่ะ
โอ๊ย เราวีรเสนก็คงไม่เสียชาติเกิด แต่ณตอนนี้ เราวีรเสน มีหลายสิ่งที่ต้องเป็นห่วง เสด็จพ่อทรงบดินทร์ จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เราวีรเสนก็ยังไม่รู้ แต่เราสัญญานะจุฑาวดี ภายในหนึ่งเดือน ถ้าแผ่นดินยังไม่กลบหน้า เราวีรเสน จะไปช่วยเจ้าให้ได้จุฑาวดี เราวีรเสนสัญญาจุฑาวดี
รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีก่อนพี่ค่ะ
ใช่พี่ค่ะห่วงตัว
เรา เรา วีรเสน แสดงให้เห็น ตอนนี้ ส่วนน้อง จุฑาวดี เป็นกินรี ลอยล่อง เอาไว้ชม กัน วันหน้า เรื่องนางพญา หงทอ
ฟังเสียงร้องแหล่จากสอนรามครับให้กับท่านผู้
ง
ยังไม่เลิกนะครับ
ชมและคณะกรรมการพร้อมด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
ยังไม่เลิก
ฟังเสียงร้องแหล่ครับพี่น้อง
ยังไม่เลิก
มนรักมาแล้
ลง
ว
มีแถมอีกกระจึกหนึ่ง
อา นึกอานึกนึก
ยังไม่เลิกครับพี่น้อง
ยังไม่เลิกครับ
เออ
เพราะตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่งดูอยู่นะครับ
มนรักมาแล้วดวงแก้วมาด้วยน้ำเพชรคนสวยมากันทั้งสามที่สี่คนเล็ก พระเอกสอนรามขอกราบงามด้วยความเต็มใจ ขอกราบที่ตัก
ยังไม่เลิกนะครับ
ผู้เป็น เจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ ขอไหว้คุณหญิงคุณนา คุณย่าคุณยาย
ยังไม่เลิกนะครับ
ทั้งหญิงชายขอไหว้ทุกคนกราบคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศรัทธา มาสร้างกุศลต่างเข้าในวัด เพื่อตัดกังวล มาสร้างกุศล ทำบุญทำทาน อีกครั้งแม่ครัวที่แสนน่ารักเสน่ห์ปลายจวักทั้งข่าวทั้งหวาน อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
เดี๋ยวปีหน้ายี่สิบมีนากลับมาพบกันครับพี่น้อง
ทั้งข้าวทั้งกับ ได้ รับประทานลิเกลูกหลาน
เชิญศิลปินออกจากหน้าเวทีเลยครับ
รักท่านไม่ลืมถ้ารักสอนรามติดตามอย่าขาดกราบเจ้า อาวาสกราบท่าน
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ
สมภารหลวงพ่อสั่งจัด
ที่มีรางวัลน้ำใจกับสามารถ
ขอบคุณครับเจ้าของรางวัลครับ
ให้ วัดมีงาน หลวงพ่อ สมภารจะลืมลานสอนราม ขอไว้พร อานึกอานึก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  เออ ขออวยพร เป็นกลอแลลูกสาวเท่าแก่